ขับเร็วๆเดี๋ยว
ทำหลบถังแก๊สอะเด็
อะไรกัน
พอแล้วเออ
เนี่ยเราขึ้นทางด่วนหรือลงทางด่วนลูก
ต้องขึ้นก่อนแล้วค่อยลงแม่
ขึ้นก่อนแม่
ลงทางขึ้น
ลงทางด่วนแล้วค่อยลง
ก่อนจะบอกว่ารถติด
ติดจริง
ด่วนเหรอคะ
นี่ว่ารถติด
ที่พี่มารถติด
สุดท้าย
น่าจะ
ขึ้นด่วนเหรอ
ไม่
อ่าเอาทางด่วนติด
ไม่ปกติขึ้น
ทางด่วนติดมาก
ติดเวลานี้มันติด
มันติดเป็นวงกลมเลย
เอ๊ะใครว่าจะออกทางไหนนี่แหละ ทางที่ไม่ใช่ทางด่วนแต่ไปไม่เป็น
เอา
กลับ
ออกทางถนนน่ะ
ก็วิ่งพระรามสาม
ผ่านอโศกนะ
อามพี่บอล
ผ่านอโศกก็ติด
ออกไปทางเดิมค่ะพี่บอลออกไปทางเดิมเนี่ยผ่านด่วนใช่ไหม
ไปนำหน้าเลยไป
ไม่เลี้ยวขวา
ไปที่คอนโดเลยเหรอ
แล้วก็เลี้ยวขวา
พี่บอลอยากทำเลยเปิดไฟเลย
พี่บอล
ไม่จะให้วิ่งไหน วิ่งพระรามสามเหรอ
ยังไม่ได้ติดเลย
จะให้วิ่งไหนพระรามสามเหรอ
อโศกมันติดไง
เนี่ยออกปากซอยเลี้ยวขวา เจอแยก
เขาไม่เรียกอโศก
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
ใช่ไหมเพชรบุรีใช่ไหมไปออกพระรามเก้าตรงโรงพยาบาลพระรามเก้าใช่ไหม
ใช่ไปที่ไปทางงานปลอดภัย
ราชปรารภบอกเร็ว
ได้ไปทางนั้นปลอดภัยค่ะ ปลอดเร็วดี
ฮัลโหล
พี่ว่ารถติดอ่ะอย่าเพิ่งกลับเลยไปที่อื่นกันดีกว่าปะ
นะ
พี่บอลชวนไปที่อื่นอีกแล้ว
ไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
เจียวเดี๋ยวปะ
ข้าวไข่เจียว
ยัง
ข้างๆเนี่ย
มีอะไรหรือ
พอไปสั่งร้านข้าวเจียว11จาน
ได้
พี่บอลสั่งเนาะ
ตรงนี้พี่บอลต้องปูเสือตรงนี้
กำลังจะขึ้น
เมื่อวานก็ปูเสือนอนแล้วนะแม่
เสือมีนี่
อ๋อโอเค
กลับไปเถอะทางไหนก็ได้เดี๋ยวก็ถึงไม่รีบ
วันนี้วันศุกร์อะ
หิวก็ล่ะถ้าหิวก็หาอะไรกินก่อนแล้วค่อยกลับ
กินที่บ้านดีกว่า
อืม
ขับรถ